สวัสดีครับทุกคน นี่คือลูกหนังรายวัน แหล่งรวมพรีวิวแบบเน้นข้อมูลจริงสำหรับคอบอลตัวจริง วันนี้เราไปกันที่ถ้วย CarabaoCup รอบ 3 เกมใหญ่ที่ TurfMoor เมื่อ Burnley เปิดบ้านรับ CardiffCity ในค่ำคืนวันอังคารที่ 23 กันยายน เวลาตี 1:45 ตามเวลาไทย ภาพรวมก่อนเกม เจ้าถิ่นของกุนซือ ScottParker กำลังมองหาโมเมนตัมในบ้าน จากขุมกำลังที่ลึกขึ้นหลังเลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุด ส่วนผู้มาเยือนของ BrianBarryMurphy ฟอร์มโดยรวมในลีกกำลังดี เน้นวินัยเกมรับและการเปลี่ยนจังหวะสวนกลับเร็ว สถิติและบริบทที่ต้องรู้ สองนัดล่าสุดที่เจอกันเมื่อฤดูกาลก่อน Burnley ชนะทั้งไปและกลับ โดยเกมที่ TurfMoor เคยยิงขาด 5 ประตูต่อ 0 และเกมที่คาร์ดิฟ Burnley เฉือน 2 ประตูต่อ 1 ช่วงหลังคาร์ดิฟทำผลงานนอกบ้านได้เหนียวแน่น มีคลีนชีตต่อเนื่องหลายเกม แต่การเข้าทำช่วงท้ายจังหวะสุดท้ายยังฝืด อัปเดตความพร้อม ฝั่งเจ้าบ้าน Burnley ยังต้องเช็คฟิตและขาดตัวหลักบางราย โดยจอร์แดนไบเยอร์ยังไม่พร้อม แนวรุกอย่างเซกี้อัตมูนีและแบ็กอย่างคอนเนอร์โรเบิร์ตส์ยังต้องรอฟื้นตัว ส่วนยาขอบบรุนลาเซนมีอาการและต้องประเมินใกล้แข่ง ขณะเดียวกันปาร์เกอร์มีแนวโน้มโรเตชันบางตำแหน่ง เพื่อรักษาความสดในโปรแกรมลีก ทีมเยือน CardiffCity มีสภาพทีมที่ต้องลุ้น โดยคู่เซนเตอร์อย่างดิลแลนลอเลอร์ยังต้องทดสอบความฟิต และโรแนนคาปาชิโอมีปัญหาเจ็บจากเกมลีกล่าสุด ข่าวดีคือ CalumChambers พ้นโทษแบนกลับมาเป็นตัวเลือก และแกนหลักแดนกลางอย่าง RyanWintle พร้อมประคองเกม คาดการแผนและ 11 ตัวจริง Burnley คาดว่าจะเน้นระเบียบเกมรับ แล้วไล่เพรสจังหวะ 2 ในระบบ 4-4-2 เพื่อคุมโซนกลาง และเปิดพื้นที่ให้ปีกเล่นงาน 1 ต่อ 1 รายชื่อที่คาด ผู้รักษาประตู แม็กซ์ไวท์แผงหลัง โอลิเวอร์ซอนเนอร์ โจวอรอล บาเชียฮัมฟรีส ลูคัสปิเรส กองกลาง MarcusEdwards เลสลี่อูโกชุกวู HannibalMejbri และบาแนล คู่หน้า เซียนเฟลมมิง กับ ArmandoBroja CardiffCity มีแนวโน้มใช้ระบบ 4-3-3 รับลึกแล้วเปลี่ยนสปีดตรงริมเส้น รายชื่อที่คาด ผู้รักษาประตู แมตต์เทอร์เนอร์ แผงหลัง เพอร์รี่เอ็นจี วิลเลียมฟิช CalumChambers โจเอลบาการ กองกลาง 3 RyanWintle โจเอลโควิล โอมารีเคลิมาน แนวรุก มิเกลนายากูฮา คาลัมโรบินสัน และไอแซคเดวิด แนวโน้มเชิงแท็กติก รูปเกมมีโอกาสเป็นของ Burnley ในเชิงครองเขตแดน พยายามตั้ง combo ฝั่งขวาให้เอ็ดเวิร์ดจู่โจมครึ่งช่อง แล้วให้โบรยาดึงเซนเตอร์หลุดตำแหน่ง ขณะที่ฮันนิบาลจะเป็นตัวกดไกเดินเกม และลากลาย press จังหวะ 2 ถ้าหลุดลึกไม่ได้ Burnley จะเลือกวางยาวหลังแบ็กซ้ายของคาร์ดิฟเพื่อให้เฟลมมิงเก็บบอลจังหวะ 2 คาร์ดิฟจะตอบโต้ด้วยการปิดครึ่งช่องด้วยบล็อกแคบ กลาง 3 คนคุมระยะห่างไม่ให้ฮันนิบาลหมุนตัวง่าย แล้วรอฉวยโอกาสจากจังหวะเสียบอลกลางทาง ก่อนแทงเร็วไปที่นายากูฮา หรือหุบให้เดวิสลุ้นหลังลาย จุดดวลที่ต้องจับตา ArmandoBroja ปะทะ CalumChambers ในพื้นที่กรอบเขตโทษ ถ้าแชมเบอร์สอ่านเกมแรกสัมผัสได้ โอกาสยิงโล่งของโบรยาจะลดลงทันที MarcusEdwards เจอโจเอลบาการทางฝั่งขวาของเจ้าบ้าน จังหวะ1ต่อ1และการล็อกเข้าเท้ายิงของเอ็ดเวิร์ดคืออาวุธสำคัญ หากบาการถูกร่นเข้าในบ่อย ช่องครอสเสาสองจะเปิด HannibalMejbri ดวลเชิงพื้นที่กับ RyanWintle หากคาร์ดิฟกันเลนกลางอยู่ ฮันนิบาลต้องเปลี่ยนจังหวะเร็วสลับออกข้าง ไม่อย่างนั้นเกมจะติดกับดัก press มุมมองผลการแข่งขัน ด้วยคุณภาพเกมรุกที่หลากหลาย และเสียงเชียร์ในบ้าน ผมมองว่า Burnley มีภาษีที่จะผ่านได้ แต่ต้องระวังเกมโต้ที่คมของคาร์ดิฟ สกอร์ที่คาด Burnley ชนะ 2-0 ถ้าชอบการพรีวิวแบบเน้นแท็กติกและข้อมูลจริง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และคอมเมนต์บอกสกอร์ที่คุณคาดกันใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชม ลูกหนังรายวัน แล้วเจอกันคลิปถัดไป